ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะหรือว่ารีวิวการอัปเดตใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตใหม่เร็วๆนี้นะครับเนาะหรือว่าพี่จะเอาของที่เข้ามาในเซิร์ฟ beta นะครับเนาะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะและแต่ละอันนะครับเนาะก็คือจะมีการอัปเดตมาแค่ไหนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆของดีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของใหม่ๆนะครับทุกคนก็คือถ้าอยากเล่นในส่วนของดีๆของใหม่ๆของฟรีๆนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่า สิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะที่จะเข้าในเซิร์ฟไทยอีกไม่กี่วันนี้นะครับเนาะจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็คือสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะมีการเข้ามานะครับเนาะพี่จะอ้างอิงจากเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟจริงเลยนะครับเนาะรับประกันนะครับว่าเข้าไทยแน่นอน 1000% ถ้าไม่เข้านะครับเนาะ กดเลิกติดตามได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่อ้างอิงจากเซิร์ฟจริงเลยนะครับเนาะเป็นเซิร์ฟ beta ของ Garena เลยนะครับจะเข้าไทยแน่นอนนะครับและช่วงนี้ก็มีการฉลอง 8 ปีนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็เกี่ยวกับการฉลอง 8 ปีแน่นอนนะครับทุกคนก็คือ หนึ่งเลยนะครับเนาะที่ทุกคนจะได้เจอนะครับก็จะเป็นทางด้านของเค้ก8 ปีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นเค้ก8 ปีประมาณนี้เลยนะครับเนาะในนี้จะมีของนะครับที่แบบว่ากระเป๋า3นะครับเนาะหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับ AirDrop นะครับเนาะก็เรียกได้ว่า AirDrop นะครับจะมีการเพิ่มเวลามากขึ้นนะครับและเวลาที่เพิ่มมานะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับเนาะก็คือมันดีตรงที่ว่าจะเพิ่มเวลามากขึ้นและจะช่วยนะครับเนาะให้เราได้ของที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับเนาะยิ่งเราเข้าครบตี้นะครับเนาะมันก็ยิ่งจะแบบว่าไหลเร็วนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็นหมวกนะครับทุกคนก็คือหมวก3นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับหมวก3นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนใหม่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคล้ายๆเค้กเลยนะครับเนาะสำหรับหมวก3นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับและหมวก3ปัจจุบันสามารถกันระเบิดได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอัปเดตมาครั้งนี้นะครับหมวก3สามารถกันระเบิดได้แล้วนะครับเนาะถ้าเราใส่หมวกอยู่จะสามารถกันระเบิดได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรจะดีเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะอันดับ4นะครับก็คือตั้งค่า Ice Wall นะครับเนาะก็คือ ตั้งค่า Ice Wall นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสำหรับคนที่แบบว่าตั้ง Ice Wall ไม่ติดนะครับก็เป็นการ แบบว่าจะว่ายังไงดีนะครับก็คือตั้ง Ice Wall อัตโนมัตินะครับเนาะหรือว่า auto นะครับเนาะก็คือตั้ง Ice Wall auto นะครับเพียงให้เราจิ้มใส่ Ice Wall นะครับเนาะก็จะตั้งอัตโนมัติเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้มันเคยมีมาก่อนแล้วนะครับแต่ได้ลบออกไปนะครับปัจจุบันก็คือจะมีการ comeback นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นการตั้ง Ice Wall นะครับเนาะส่วนพี่ไม่ถนัดพี่ขอปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับหมวกนะครับเนาะก็ยังเหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าหมวกนะครับเนาะก็คือจะมี2สีนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับเป็นสีออกเขียวๆนะครับกับเป็นสีออกสีส้มๆประมาณนี้นะครับเนาะและคุณภาพก็ต่างกันด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ใช่ว่าคุณภาพเหมือนกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นหมวกตัวใหม่นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็นจุดนี้นะครับเนาะก็คือ จุดนี้นะครับเราสามารถ ปรับได้นะครับทุกคนปรับได้เลยนะครับว่าเราอยากได้ภาพแบบไหนนะครับเนาะก็คือแบบว่าบางคนอยากถ่ายรูปชุดตัวเองบางคนอยากเห็นมุมใกล้ๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะบางคนอยากเห็นมุมแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับเนาะแบบว่าอยากโชว์ชุดตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับในโซนที่สไตล์นะครับเนาะก็สามารถทำได้แล้วนะครับเป็นมุมมองนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสามารถปรับเลนส์กล้องเข้าออกได้นะครับเนาะโคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนอยากถ่ายชุดอะไรยังไงนะครับเนาะหรือว่าอยากอัดคลิปแบบไหนนะครับก็จะมีแล้วนะครับสามารถกดท่าทางได้ด้วยนะครับถ้ามีท่าทางนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะช่วยให้เราทำวิดีโอได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเนาะและเราสามารถนะครับแปะรูปตรงนี้ได้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถตกแต่งได้ในตัวเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรจะดีเลยนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือ custom นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นการสร้างห้องนะครับเนาะก็คือการสร้างห้องนะครับสามารถทำแบบนี้ได้แล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมันจะมีบัตรตัวใหม่เข้ามานะครับเป็นบัตรแบบว่ายังไงนะครับก็คือเป็นบัตรราชานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเราสามารถสแกนนะครับเนาะ QR code ได้แล้วนะครับหรือว่าถ้าคนไหนอยากเล่นนะครับเนาะก็คือ มี clan อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับมีกลุ่ม clan มีอะไรนะครับก็สามารถส่ง QR code เข้ากลุ่มได้เลยนะครับเนาะก็เป็นการสแกนประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าโคตรจะดีนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็มีโซนนะครับเนาะก็คือแบบว่าโซนมาเพิ่มนะครับเนาะก็คือแผนที่มาเพิ่มนะครับเนาะก็เป็นโซนที่แบบว่าน่าจะเป็นเกาะริมน้ำนะครับเนาะแต่ที่มาหลักๆเลยนะครับก็มีทางด้านของปลาโลมานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับที่มันขยับได้จริงๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นปลาโลมาแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับเนาะครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็เป็นปลาสลามนะครับเนาะปลาโลมานะครับอะไรประมาณนี้เลยนะครับและมีฟองน้ำเหมือนจริงมากนะครับเนาะก็ ประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่เราไม่สามารถเข้าไปได้หรือว่ากระโดดเข้าไปได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะแต่ไม่แน่นะครับเราอาจจะแบบว่าเข้าไปได้ในอนาคตนะครับเดี๋ยวพี่ทำบั๊กให้ดูนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเป็นทางด้านของ จะว่ายังไงดีนะครับมันเป็นบ้านที่แบบว่ามีแต่หลังคานะครับเนาะแล้วก็จุดนี้นะครับเนาะก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นน้ำตกนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็สามารถแอบได้เลยนะครับสำหรับน้ำตกครั้งนี้นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าแต่งตัวเนียนๆมานะครับเนาะแอบได้จริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็แอบศัตรูได้ประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีจุดแอบเพิ่มเติมแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นในจุดนี้นะครับเนาะก็จะมีนะครับทุกคนเด้อถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเลยนะครับเนาะเป็นสระว่ายน้ำเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็คือนี่เลยนะครับเนาะสามารถเข้าไปตรงนี้ได้นะครับทุกคนเมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับเนาะเราก็จะเจอนะครับในส่วนของต่างๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นอันใหม่หมดเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นของใหม่หมดเลยนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนอยากเล่นนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะได้เล่นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นของใหม่ทั้งหมดเป็นแบบใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับเนาะอันนี้นะครับพี่ขอเรียกน้ำย่อยก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่ายังมีอีกเยอะเลยนะครับที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับเรื่องตัวละครก็จะมีการปรับใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ตัวละครนะครับเนาะก็มีการปรับใหม่เยอะมากๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ละตัวนะครับมีการปรับใหม่จริงๆนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าตัวไหนปรับใหม่นะครับเนาะหรือว่าไซส์ skill ยังไงบ้างนะครับเนาะและตัวไหนนะครับมีการ buff ให้เก่งขึ้นอะไรประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวอีกทีนึงแบบละเอียดแล้วกันนะครับทุกคนเด้อถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับวันนี้พี่มารีวิวให้ดูแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับนอโมโคก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับรอดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องตัวละครนะครับทุกคนถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับนอในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากรู้ว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับวันนี้เรียกน้ำย่อยไปก่อนแล้วกันนะครับก็คือถือว่าวันนี้พี่รีวิวไปเยอะมากๆแล้วนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ายังไม่เยอะพอที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเพราะว่าสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็คือยังมีอีกเยอะเลยนะครับถ้าพี่รีวิวนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าให้พูดเป็นชั่วโมงก็ยังไม่หมดนะครับก็เลยแบบว่าเอาเป็นแต่ละ EP ไปแล้วกันนะครับถ้า EP นี้มียอดวิวมีคนดูนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะมาทำ EP 2 ให้แล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าฝากกันด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่า วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ติดตามแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย